ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำอยู่รอตรงนี้สักวันมันคงเป็นเพียงฝันลอย
แสบทั้งคู่ ควิกแสบแสบเข้าเส้น คุกกี้ฟันโอ อร่อยสนุกป่วนทุกที่ฟันโอ
ขอเสียงหน่อยพร้อมไหมครับ เด้ ซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเขาพร้อมจะมาถ่ายกันแล้วนะเอาเดี๋ยวเลยเคลียร์เคลียร์ ต้องแบบนี้งานนี้แหละยิ่งใหญ่ต้องเกิดแน่นอนโอ้โห
ต้า นี่มันอะไรเนี่ยโหทำไมมันดูวุ่นวายขนาดเนี้ย
Shut up ให้เกียรติฉันหน่อยนะ เรียกฉันเนี่ยให้มันเต็มยศหน่อยสิผู้กำกับต้า
ฮะผู้กำกับต้า
ฉันจะมากำกับมิวสิกวิดีโอเปิดตัววง Dream House ว่าที่วงดนตรีอันดับหนึ่งของเมืองไทย งานนี้ ทุ่มทุนสร้าง
พี่ต้า แล้วอย่างนี้ใครเป็นนางเอกอะ
นางเอกเหรอ ก็เธอนั่นแหละ
อ๋อก็นึกว่าใครฮะ
แน่มีช็อต
อะไรเนี่ยพี่ต้าไม่เห็นเคยบอกกันเลยอะ
ก็บอกอยู่นี่แล้วไง ช่วยกันหน่อยนะโบนะว่าอะไรอะช่วยหน่อยนะอ่ะโอเคทุกอย่างถ้าพร้อมแล้วโอเคไฟกล้องโอเคป่ะกล้องพร้อมใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้าเดี๋ยวก่อนเอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวเตะปากแหกเลย
ผู้กำกับต้า ผู้กำกับต้าผู้กำกับต้า
เรียกไหม ถูกต้อง
และใครเป็นพระเอกอะ
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขา สุดยอด นี่ไงพระเอกสุดยอด
สุดยอดเลยนะ
เอาละ นางเอกก็มีละพระเอกก็มีละโอเคทุกอย่างพร้อมกล้องเลยนะครับกล้องเลยนะกล้องโอเค mark ได้เริ่มถ่าย
เฮ้ยถ่ายไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับสัมภเวสี
เฮ้ยแต่งขนาดนี้ไม่ต้องมาไหว้กูแล้ว ถามหน่อยเดี๋ยวมาเคลียร์กันก่อนดินี่ให้ฉันเป็นตัวอะไรไว้ต้าฮะแต่งขนาดนี้กูเป็นตัวอะไร
น้ำหนอกครับแต่ว่าบทเนี้ยเหมาะสมกับน้าที่สุดแล้วนะครับผม ไม่มีน้ำไม่ได้นะ
ทำไม
เพราะว่าน้าคือตัวขายเลย
ขายขี้หน้าดิ บ้ากันป่ะอ้าวแล้วเขามายืนขำกูกันฮะนี่กูอายเขาไหมเนี่ย นี่มือระนาดอันดับหนึ่งแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามึงทำกับกูอย่างนี้เหรอไอ้ต้าฮะ
หยุดก่อนสิครับกระเทยของหลอด
นั่นไง นางงามกูเข้าไปแล้วก็มาแต่งให้อย่างนี้แล้วก็มาอามกู
นั่นเนาะฟังฉันก่อน
ทำไม
จงเชื่อใน vision ของต้างานนี้นะหนอเนี่ยมีแต่เกิดกับเกิด
มึงรู้ป่ะเนี่ยตั้งแต่เช้ากูยังไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเลย
ทำไมอะนะ
ไม่กล้าเดินไปซื้อที่ปากซอยกูอายคนเขากูนอนขดอยู่ข้างหลังมึงรู้ไหมเนี่ยขำกันเข้าไปไอ้ฉันน่ะไม่เท่าไหร่หรอก มึงเคลียร์กับอีกตัวนึงดิเนี่ย มันยังไงเนี่ย
ใคร อ้าว สวัสดีครับลินปิงโอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย อ้าว ทำไม
เขาอยากเป็นนิชคุณนะเขาไม่ได้อยากจะเป็นลินช้อปปิ้งเยอะ
ฟังฉันก่อนนะทวิน MV ตัวเนี้ยมันจะไป on air ที่มณฑลเสฉวน ไม่อยาก go inter หรือไงวะฮะ
โกอินเตอร์กะ เอออันยอมเป็นลินช้อปปิ้งโกอินเตอร์ยอม <laughs> โกอินเตอร์
โอเคทุกอย่างพร้อมแล้ว Action
เดี๋ยวไอ้ต้าน้าถามหน่อยสิวะ
ขัดอีกแล้วเนี่ยขัดตลอดเลย
เอ็งคิดการใหญ่ไปหรือเปล่าวะฮะถึงก็ต้องถ่าย music กันเลยเหรอเนี่ยฮะ
หยุดก่อนสิครับผีขนุน ฟังฉันก่อนเลยนะก็เฮียอูเศรษฐีเชียงใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นนายทุนให้ไงนะ ฉันก็แค่เอาเพลงที่แต่งเนี่ยให้เขาฟังเขาฟังปั๊บขนลุกชอบเลยชอบชอบชอบยังไงต่อฮะก็ทุ่มงบดิฮะทุ่มงบมาโปรโมทวงดรีมเฮาส์เนี่ยเต็มที่เลยครับนะ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นบันไดขั้นแรกสู่ความสำเร็จของวงดรีมเฮาส์
ต้า ถ้าความฝันของเองนะ มันจะไปถึงในสิ่งที่เองคิดไว้แล้วก็ น้าก็ไม่ขัดหรอกน้ายินดีช่วยเต็มที่วะ เป็นกำลังใจให้
ครับ ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณนะต้าเอาเฮาไปโกอินเตอร์มา
ไม่รู้จะกลัวตัวไหน นี่ถ้าไอ้โบ๊ทหัวฟูมาแต่งอีกก็สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์เลยเนี่ย
ไฟพร้อมกล้องพร้อมทุกอย่างพร้อมเด แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าส่งเสียงดังเข้าใจไหม
ครับพี่
แต่ครับทำไมก็บอกว่าห้ามส่งเสียงดัง เบาๆเข้าใจป่ะ ต้องฟังนะผูไปหน่อยกลัว ทุกอย่างถ้าพร้อมนะครับผม
ตัวอะไรอ่ะปุกปุยน่ารักจังเลยชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ว้าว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 
อย่ารังแกผู้หญิงนะ
ไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องเธอเอง นั่งไว้ นั่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้หมีนิ่งไว้หมีนิ่งไว้หมีหมีโอเคแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
ขอบใจนะ
ดูเขาเล่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดูเขาเล่นเล่นดีมากเลย cut cut ก็ บอกได้คำเดียวว่าเลิศมากๆ
ยิ้มบ้าอะไรเขาเลิกถ่ายตั้งนานแล้ว
โอ้โหสุดยอดเยี่ยมไปเลย จับมือหน่อยเยี่ยมจริงๆเอาใจไปเลยอะ
ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับพี่ต้า
ทีมงานทั้งหลาย ย้ายกองไปกันที่ลานม่วนใจกันต่อเลยนะไปเดี๋ยวถ่ายรายล้อมกันต่อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยังไปไม่ได้เว้ย เดี๋ยวไอ้ต้าเดี๋ยวก่อนแล้วน้าถ่ายตอนไหนวะเนี่ยฮะ
ไม่มีนะครับน้าหมดแล้ว น้าเล่นอยู่ในโอ่งเนี่ยบทส่งน้าหนอนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าเล่นน้อยแต่ได้มากเทียบชั้นครูเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยไปแล้ว
บทส่ง เขาลงมานอนในโอ่งเนี่ยนะแต่งตัวให้มันตั้ง7 ชั่วโมง เห็นหน้าก็ไม่เห็นอะไรของมันนะมันบ้าไปแล้วแน่ๆเลยเนี่ย
แต่ก็มาแน่นะครับน่ามันอาจจะดังก็ได้ใจจิตวิญญาณพอเหมือนหนังเจ้ยอภิชาติพงษ์ไงครับมันก็อาจจะดังก็ได้มันก็สุดยอด
ไม่รู้ดังไม่ดังไม่รู้ฮะแต่รู้แต่ว่าพี่ต้าทุ่มสุดชีวิตเลยนะตัวนี้
สุดชีวิตเลย หมดกันกู
ไปออกไปก็
จะออกยังไงอะไอ้ลงมาลงได้แต่มันติดไปหมดแล้วเนี่ย
ตีกะ
ไปไม่ต้องละ นอนในโอ่งเนี่ยแหละ
อ่ะอันเดียวผมเอาไปออฟกับไก่
เนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว ฟันออกปากเลยอ่ะ กินยากกินเย็นนะเนี่ย เอาไอ้โวตนัดมาสักไกลเลย มีอะไรก็ว่ามา
แม่พ่วงกับต้า
ครับผม
มาซะตรงเวลาเลยนะ
ครับผม
พ่วงกับต้าครับ
ครับ
ที่ผมเรียกมาวันนี้เนี่ย โบ๊ทอยากเล่น MV กับชัยเอมมากเลย
บ้าหรือเปล่าวะฮะ นักแสดงนะเว้ย ต้องมีพรสวรรค์ ไม่ใช่มาเล่นกันแบบว่าซีฟู้แบบนี้ นี่
พรสวรรค์ใช่ไหม ไม่มีแต่ให้ตังค์1,000ได้ไหม
<laughs> ติดสินบนผู้กำกับเหรอ จะฟ้องกรมตำรวจด้วย
ออกแนวจะไม่พอ 2,000 เลยเป็นไง
ไม่ได้วะ ยังไงยังไงฉันก็รับไม่ได้หรอก ถ้าน้อยกว่า3ฉันก็รับไม่ได้อะบอส
งั้นจัดไปเลย3แต่ผู้กำกับต้า
ว่ามา
ผมขอ love scene ด้วยนะจับมือก็ยังดี
love scene เหรอ เอาแบบคุกวงในเลยปะ แบบว่าถึงเนื้อถึงตัว
เอาแบบคุกวงในไปถึงเนื้อถึงตัวเลยนะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
เถอะอะไรสอง
อีก2,000
เรื่องเงินเนี่ยอย่ามาคุยกับโบ๊ท
ทำไมอ่ะ
เรื่องความรักของโบ๊ทเนี่ยโบ๊ททุ่มเต็มที่ 2,000 ใช่ไหม
ใช่
เอาไปเลย อีก 2,000
ดีมากดีมาก
นี่อย่าลืมจัดแบบคุกวงในด้วยนะ
โอ้ย ยังแจ่ม ตึงเปรี้ย ไปก่อนนะ
เล่นฉาก love scene กับไอ้ฟูเนี่ยนะ
อือฮึ
ไม่เล่นถ้าจะให้เล่นกับไอ้ฟูฉันไม่เล่นไอ้จูบกับหมายังคลื้นเครงกว่าเลย
ขนสั้นหรือขนยาว
ขอขนปุยปุย นี่ไม่ตลกพี่ตายอดหน้าเลย
พี่ต้านะชะเอม
แกนั่นแหละ
ชะเอม มันก็แค่การแสดงนะไอ้โบ๊ทอะไม่คิดอะไรมากหรอก
โคตรคิดเลย
มันจะดีอยู่แล้วเชียวจะพูดทำไมเนี่ยฮะ ชะเอม พี่ต้าขอเถอะนะ ซีนเนี้ยสำคัญกับเรื่องมากเลย ชะเอมเอ้ยพอก่อนเถอะพ่อแม่พักกันก่อนสิครับ ชะเอมซีนเนี้ย สำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยนะ เธอต้องปล่อยอารมณ์ตามความรู้สึกเบื้องลึกของหัวใจ ให้เสียงแห่งรักนำพาเธอสู่อ้อมกอดของความคิดถึง MV ของเราจะขาดซีนนี้ไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่ทำเพื่อพี่ต้า ก็ขอให้ทำเพื่อวง Dream House ของเราชะเอม
ก็ได้ ทำเพื่อวงดรีมเฮาส์ก็ได้ แต่ take เดียวนะห้ามเหนื่อยห้ามยืด take เดียวม้วนเดียวรวดจบ
Confirm take เดียวผ่านเน้นๆอ่ะทุกอย่างพร้อมโอเคนะครับพร้อมแล้วนะ ประจำตำแหน่งไป อ่ะออกไปก่อนเลย อ่ะ ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผม
ครับ5 4 3 2
เฮ้ยนี่มันหน้าที่ผม ครับ5 4 3 2 action
โอ้ย love scene อะไรเนี่ยทำไมตบอย่างเดียวเลยอะ
ฝันไปเถอะไอ้ฟู โอเคนะพี่ต้า
โอเค
อะไรวะ
เล่นดีมาก
ไอ้พ่วงกับต้า love scene มันป้ากันเหรอทำไมโดนตบอย่างเดียวเลยวะเนี่ย
นี่ละ love scene แนวใหม่
ไอ้บอสฟังนะเว้ยนี่แหละเว้ยเฮ้ย love scene แนวใหม่เว้ยเฮ้ยเนื้อถึงเนื้อตบเพี้ยตบเพี้ยถึงเนื้อถึงตัวไหมล่ะ พวกเรา ถ่ายซีนต่อไปเลย
5 4 3 2 action
รอเขาไปเก็บของกันก่อน นี่ก็รีบเหลือเกิน
love scene อะไรวะ โดนตบอย่างเดียวเลย
ตกลงไม่มีนายทุนมาทำเพลงให้แกใช่ไหมไอ้ต้า
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไกลเท่าไหร่หมู่เฮาสุดยอดอยู่แล้ว